นี่กินข้าวเยอะหน่อย เอ้า มันอะไรของมันวะเนี่ย ฮะ มีข้อความเข้ามา มาด้วยจ้ะ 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 กินของชอบเนี่ย ไม่มีเนื้อ ไม่มีปลา ไม่มีอะไรสักอย่างเลย กินแบบนี้ยายหมีชอบแบบนี้นะ ฝูงบินต่ำมาอีกละ พูดตามบ่าวเฒ่าเนาะ นางเรียกฝูงบินต่ำ ยืมคำมาพูดหน่อยนะบ่าวเฒ่า ข้อยก็ดูเจ้าประจำเลย แต่ตอนนี้พอมาทำเองก็เลยไม่ได้ดูเลย หิว กินก่อน ไม่ค่อยว่ากัน หิวแล้วค่ะพี่น้อง พริกปลาร้ายายหมี ยายหมีใส่ปลากระป๋องเนาะ ยายหมีชอบกินปลากระป๋อง สลัด ได้กินของโปรดนี่ สุดยอด แตงกวา มองไม่เห็นอาหาร ไม่เป็นไรเนาะ ทานผักเยอะๆ พี่น้อง ต้นสลัดยายหมีลอกเปลือกมันออก กรอบหวาน เป็นครึ้มๆ จะแดดก็ไม่แดด จะตกก็ไม่ตก ปลายายหมีว่าไม่มีปลา แกงหน่อไม้วันนั้นยายหมีใส่ปลาเนาะ ได้กินหน่อไม้ ที่นี่หน่อไม้ก็มีเยอะแยะหมดเลยแต่เขาไม่รู้จักกิน และหน่อไม้ก็แบบ กอใหญ่มากต้นใหญ่มากเลย กอเขาคล้ายๆหน่อไม้หวาน แต่ไม่มีใครกิน เขาไม่รู้จักกินซ้ำ หน่อไม้คล้ายๆหน่อไม้ป่าขม มาก มีลืมน้ำ ขมมากต้มสองน้ำ สองน้ำมันยังแบบขมอยู่ สลัด สลัดก็กรอบอีกจัง ยังมีเจอพริก พริกลูกใหญ่เผ็ดมาก แต่ยายหมีใส่แต่เปลือกมันน้องไม่ได้ใส่ เม็ดมันถ้าใส่เม็ดมันน่ากินไม่ได้เลย เอ้า ยายหมีก็ยังไงก็ไม่รู้เนาะเอาส้อมมาแต่ว่า มาใช้ช้อนกลาง แตงกวา อุบัติเหตุอีกแล้วหอมใหญ่ หอมใหญ่นะคะ ที่หมูหมีอยู่นี่มันไม่ค่อยมี จะมีอีกที่หนึ่ง มีข้างทางก็ไม่มีใครกิน พูดถึงหน่อไม้ ทำแล้วก็ให้ คุณสานางทานนางก็ลองชิมนางก็บอกว่า ชิมได้กินได้แต่ว่าจะให้ไม่กินเป็นกิจวัตรเหมือนเราแกไม่รู้จะกิน เหมือนเราเหมือนกันอาหารเขาเราก็ยังไม่ชอบเนาะ กินแต่เนื้ออย่างเงี้ย กินเผือกกินมันแทนข้าวอย่างเงี้ย กล้วยเอ้ยอย่างเงี้ย ใช่บ้านเราก็ทำกล้วยเป็นอาหารก็มีทำที่บ้านแกงกะทิใส่หมูใส่กล้วยน้ำว้า แต่เราไม่กินทุกวันเนาะเราก็กินทุกวัน ยัดใส่เนาะ ได้มี ซอยพริกใหญ่ใส่ พริกมันเหมือนลูกฟักทองแต่เผ็ดมากนี่ใส่เปลือกมันเฉยๆ แต่คนฝรั่งอยู่นี่บางคนเขากินเผ็ด เผ็ดมากเลยเผ็ดจริงๆเรากินไม่ได้เลย ว่าจะจำพริกกะปิ มีพริกปลาร้าอยู่ด้วยปะ ขออภัยครับพี่น้อง กินไปด้วยพูดไปด้วยนอกจากมีก็อยากพูดอยากคุยกับเพื่อนๆ ทำไมครับพี่น้อง8 นาทีไปละ